เก่งทั้งพี่ทั้งน้อง ชิกิต้า C H I Q U I T A เตรียมเดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง Baby Monster ล่าสุดพี่ชาย คอปเปอร์ เข้าร่วมเป็น trainee รายการ เจ็ดแปดเก้า SURVIVAL คว้าคะแนนโหดสุด เริ่มออกสตาร์ทมาถึง อี พี สี่ แล้วสำหรับรายการ เจ็ดแปดเก้า SURVIVAL ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รายการวาไรตี้ในการ train เด็กฝึกจาก เจ็ดแปดเก้า T R A I N E E ที่มี character หลากหลาย และมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันเพื่อค้นหาผู้ที่เหลือรอด และเตรียมเดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปกลุ่มแรกของค่ายเพลงน้องใหม่ SONRAY Music ของยงทรงยศ โดยรายการ เจ็ดแปดเก้า SURVIVAL อี พี สี่ ได้มีด่านทดสอบในการโชว์ความสามารถของเหล่าเด็กฝึกผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ คนและที่ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่ใช่น้อย คือผลคะแนนล่าสุดผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดคะแนนรวม สี่ร้อย คะแนนได้รับคะแนนไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า คือ คอปเปอร์ คะแนนโหดจนแม่ยก เหล่าเมนทั้งหลายรอลุ้นเตรียมเดบิวต์สำหรับคอปเปอร์ หรือเดชาวัฒน์พระเดชาพิพัฒน์อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นหนึ่งในเด็กฝึกมากความสามารถทั้งด้านการร้องและเต้น อีกทั้งยังเป็นพี่ชายของชิกิต้า C H I Q U I T A หรือแคนนี่ริรชา สมาชิกวง Baby Monster ซึ่งมีอายุน้อยที่สุดเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย วาย จี ที่เตรียมเดบิวต์ในเร็วๆนี้